สวัสดีค่ะ แต่เช้าเลยค่ะ วันนี้แต่เช้าเลย ไม่มีฟ้าร้อง ไม่มีลมตกอย่างเดียว อย่างนี้ชอบมากเลย แบบนี้ชอบค่ะ ไม่มีลม ตกหนักด้วยค่ะ ตกหนักด้วย นั่งทานกาแฟ แช่กาแฟ กับบรรยากาศฝนตก เย็นสบายสบาย อันนี้ปกติจะต้นไม้ใหญ่ เต็มไปหมดเลย ตอนนี้แมงเม่าเพียบเลยบินออก นิ่งค่ะ นิ่ง ลมนิ่ง ไม่มีลม ไม่มีเสียงฟ้าร้อง ฝนเทลงอย่างเดียวค่ะ ดูน้ำนองแล้ว นั่งอยู่แบบ อุ๊ย เก็บภาพแบบอะไรที่แบบว่า ไม่มีฟ้าร้อง นิ่ง แล้วก็เทอย่างเดียว เพราะว่าตกอย่างเงี้ยชอบมากตก แต่ถ้ามีฟ้าหรือลมนี่ไม่เอา ไม่เอา กลัว ทีนี้ชาวไร่ชาวนาแล้วก็หญ้าในทุ่งก็คงจะเขียวเนาะ ชาวไร่ชาวนาก็จะหว่านข้าวได้ฤดูแล้วค่ะ บางท่านก็หว่านแล้วออกแล้วก็มี ไม่รู้จะนานเท่าไหร่เนาะ เขาเรียกว่าพายุเข้าแต่ว่าไม่มีลม ไม่มีอะไรก็ตกนิ่งๆค่ะ ตกนิ่งๆ คือฝนจะมาไม่หลายวันเหมือนกันเห็นบอกเนาะ แต่ว่าถ้าตกอย่างนี้นะ ตกบ่อยๆอย่างนี้ก็ แล้วหนักอย่างนี้นะ เทลงมาอย่างเดียวนี่โอเคเลย หลายวันแล้วที่ได้แต่ฟ้าร้องแต่ลมพัดไปหมดเลยมานั่งอยู่หน้าบ้าน แล้วก็กินกาแฟสบายๆ แต่ก่อนต้นไม้ใหญ่อยู่แถวนี้ นี่รอยตัด จะไม่ให้มีโดนสายไฟเข้ามาเลย แต่ก่อนนะ โอ้โห แบบ เป็นอะไรที่แย่มากเลย เวลาลมมาแรงๆ ไม้หักแล้วโดนสายไฟ ก็ไม่มีอะไรก็ เหมือนเดิมค่ะ เป็นคนที่ชอบเวลาฝนตกมันชุ่มฉ่ำเย็นสบายค่ะ ไม่เดิน ก็ทำคลิปสั้นๆมาดูว่าวันนี้ฝนตกตั้งแต่ตี 5ค่ะ ตกหนักวันนี้ ขอบคุณมากนะคะ อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามJingJaiไม่จิงโจ้ด้วยนะคะ สวัสดีค่ะ